สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีกุมลัคนากุม สามารถฟังได้ในสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวก็ชื่อเรื่องแอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้ครับ ขอประกาศโปรโมชั่นในเดือนเมษายนนะครับเป็นรอบแรกก็คือวันที่ห้าถึงวันที่สิบนะครับเมษายนสองพันห้าร้อยสิบหกนี้ แต่ลดค่าครูให้เป็นสองต่อคือวันที่ห้ากับวันที่หกนะครับใครต้องการดูส่วนตัวก็แอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้จะราคาพิเศษครับโอเคคลิปนี้ครับจะเป็นการพยากรณ์และให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพื้นวาสนากำเนิดสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยแต่ว่ามันไม่แน่นอนในดวงชะตาสำหรับคนราศีกุมและลัคนากุมเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับจุดกำเนิดของคนลัคนากุมคือจุด นี้นะครับหรือราศีกุมด้วยนะครับทั้งสองราศีอยู่ที่ตรงนี้ อ่าไม่ใช่สิสองรูปแบบเหมือนกันนะครับทีนี้ราศีลัคนาอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยและไม่แน่นอนไม่ใช่ตัวตนครับเพราะว่าพูดไปคลิปที่แล้วแล้วเป็น อี พี ที่สอง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามเป็น อี พี สุดท้ายนะครับ อ่าสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงและไม่แน่นอนคือราศีมีนภพการเงินแปลว่าการเงินเนี่ยมีการแบบ มีการเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนแปลว่าส่วนใหญ่จะรับราชอ่าไม่ใช่รับราชการนะเป็นเอ่องานฟรีแลนซ์เหมือนผมเนี่ยงานฟรีแลนซ์ก็หมายถึงว่าเงินจะไม่เท่ากันแต่ละเดือนไม่เท่ากันเลยนะครับ อ่า คือมันมีเศษอาจจะไม่เท่ากันยังไงก็ไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าสมมติว่าผมได้เงินเดือน หมื่นห้าพัน ก็จะ หมื่นห้าพัน และมีเศษที่ต่างกันนะครับไม่มีวันได้เป๊ะๆไม่เหมือนกันคือด้วยราชการด้วยที่เป็นเอ่องานประจำของแต่ละคนเนี่ยบางทีอ่ะงานมันตรงเป๊ะอย่างเช่นได้เงินเดือน หมื่นห้าพัน ยังไงก็ หมื่นห้าพัน ก็คือจ่ายเท่าทุกเดือน หมื่นห้าพัน หมดยกเว้นคุณจะได้เลื่อนขั้นถึงจะเป็นหมื่น อ่าหมื่นเก้าสองหมื่นอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนถูกป่ะครับอ่าอะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ย ใครทำงานราชการทำงานอะไรเงี้ยก็จะมักจะไม่ค่อยตรงกับเรื่องนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยไม่แน่นอนแปลว่าบางทีเขาให้โบนัสให้อะไรอย่างเงี้ยครับอ่าทำ โอ ที อ่าได้เงินเพิ่มเนี่ยครับประมาณนี้ ก็ต้องไปดูดาวด้วยนะครับว่าดาวการเงินคือดาวพฤหัสเนี่ยไปอยู่ที่ไหนถ้าดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนลาภะแปลว่า คนเหล่านี้มักจะทำงาน พาร์ทไทม์ทำงานที่เป็นนอกเวลาแล้วได้เงินเพิ่มก็แปลว่างานเงินมันจะไม่เท่ากันใช่ไหมครับอืมประมาณนี้ ทีนี้ งานต่อไปแล้วต่อไปเป็นการลงทุนอ่าการลงทุนนะครับถ้าใครมีดาวพฤหัสไปอยู่ในจุดนี้แปลว่า เงินได้จากการลงทุนนะครับก็หมายถึงว่าคนคนนี้ดีนะแต่ต้องไปดูดาวเพิ่มเติมด้วยว่าดาวพฤหัสมันอยู่ในราศีเมถุนยังเป็นประมิถุนยังเป็นประ อ่าเป็นประแปลว่ามันมันได้บ้างไม่ได้บ้างนะอ่าประมาณนี้อ๋อก็จะหมดแบตแล้วนะครับทีนี้ ปุตตะหมายถึงกิ๊ก ความรักหมายถึงกิ๊ก การเงินหมายถึงการลงทุน ถ้าการงานหมายถึงโปรเจกต์นะครับโปรเจกต์มาเรื่อยๆนะครับประมาณนี้ก็ถือว่ามันมีทั้งดีและเสีย นะครับแล้วแต่ว่าดาวมาอยู่ดาวไปอยู่ที่ไหนดาวพุธเนี่ยนะครับดาวพุธเป็นเจ้าเรือนเดียวกับมรณะทั้งได้และทั้งเสีย อ่าแปลว่าคนราศีกุมเนี่ยเล่นหวยรวยเบอร์ไม่ค่อยได้นะครับ แปลว่ามันมันมาทั้งคู่เลย คือวิธีการคือไปซื้อต่างถิ่นหรือต่างแบบ เอ่อ ไกลๆบ้านน่ะไกลๆที่ทำงานน่ะเข้าใจไหมครับเป็นที่ที่เราไม่รู้จักไม่คุ้นเคยต้องเดินทางไปไกลหน่อย อ่าประมาณนี้หรือบางทีอ่ะเราไปเที่ยวที่อื่นก็ซื้อไว้อย่างเงี้ยครับได้เพราะว่ามรณะแปลว่าทางไกลนะครับ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงก็ได้ด้วยนะครับมรณะคือโรคภัยไข้เจ็บโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยไม่แน่นอนอย่างเช่นเป็นภูมิแพ้เนี่ยผมก็เป็นเหมือนกันภูมิแพ้เนี่ยหมายถึงว่าแบบอากาศเปลี่ยนก็จาม อ่ากินอะไรก็แสลงคอแบบไอบ่อยอย่างเงี้ยครับคือพูดง่ายๆว่ามันจะเป็นโรคที่มันเป็นโรครำคาญเพราะว่ามันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆเลยก็คืออากาศเปลี่ยนนี่แหละคือพูดง่ายๆว่าโรคอ่ะที่มันเร็วที่สุดที่มีการเปลี่ยนแปลงคือภูมิแพ้นะครับพออากาศเปลี่ยนปุ๊บหรือบางทีออกแดดมากอ่ะก็น้ำมูกไหลพอเข้าร่มหน่อยก็จามเนี่ยครับคือผมเนี่ยจะชอบเป็นแบบ เอ่อพอหน้าหนาวอ่ะก็จะจามพอพอพอแบบเจอเย็น แบบพัดลมพัดอย่างเงี้ยครับก็จะจามแต่ตอนเนี้ยถ้ากินน้ำแข็งเย็นๆน่ะ ก็จะจามอีกอ่าเพราะว่ามันร้อนมากถูกไหมครับก็ต้องกินน้ำเย็นพอกินน้ำเย็นเสร็จปุ๊บจามนะครับน้ำมูกไหลเนี่ยมันเป็นแบบนี้อย่าว่าแต่อากาศเลยเรากินอะไรแปลกไปมันก็เป็นอีกนะครับ ประมาณนี้นะครับอืมโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมรดกด้วยครับมรณะมรดกนะ ขออภัยครับแต่มรดกเนี่ยเราก็ต้องไปดูก่อนว่าจะมีหรือเปล่านะครับ มรดกคือดาวศุกร์ อ่าขอโทษดาวพุธดาวพุธถ้าไปอยู่เรือนลาภะหรือลาภะมรณะเนี่ยมักจะได้มรดกนะครับเพราะลาภะมันเป็นสิ่งที่คุณต้องได้อยู่แล้ว อ่าแต่มันหมายถึงว่า ถ้าลาภะวินาศคือได้ได้ดีต่างถิ่นลาภะมรณะได้มรดกลาภะกดุมภะ แปลว่าได้โชคลาภเป็นเงินโชคลาภเป็นเงินเนี่ยจะหมายถึงการที่ได้มาแบบฟลุกฟลุกฟรีฟรี อ่าบางบางทีอ่ะเราแต่งงานกับคนรวยเราก็ได้เปย์ไงอ่าประมาณนี้คือมันจะได้อะไรมาแปลกๆนะครับลาภะปุตตะแปลว่าลงทุนเราได้ก็แปลว่าหวยเลยเบอร์เนี่ยมักจะถูกบ่อยแต่อย่ามีดาวร้ายเบียดเบียนเชียวนะอ่านะครับ ลาภะเป็นดาวพฤหัสพฤหัสไปอยู่ในเรือนปุตตะมันดีการเงินก็ไปอยู่ใช่ไหมครับแต่ถ้ามีดาว ราหูหรือดาวเสาร์กุมหรือเล็งมาที่ ที่ไหนอะมิถุนเล็งมาที่ธนูเนาะอ่ะก็แปลว่าสมมติว่าถ้ามีดาวพฤหัสบดีอยู่นี่มีดาวเสาร์ในราศีธนูมันเล็งกัน แปลว่ามันก็ได้ครึ่งเสียครึ่งเด้ออืมต้องเข้าใจนะอ่าแปลว่ามันมันได้นะแต่มันได้ครึ่งเดียวนะครับมันต้องเสียออกไป บางทีอ่ะ เจ้ากรรมนายเวรเยอะนะครับก็คือพูดง่ายว่าได้มาแล้วก็ต้องแบ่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 งกลายเป็นว่ามันได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นแหละไอ้เสาราหูกับเสาพฤหัสเนี่ยนะครับไม่ใช่เสาราหูขออภัย พฤหัสราหูกับพฤหัสกับเสาเนี่ยนะครับประมาณนี้เพราะดาวเสาร์มันขึ้นไปราศีกุมใช่ไหมดาวพฤหัสบดีกำลังจะมานี่แปลว่ามันได้เกณฑ์กันนะครับแล้วมันโยกกันด้วยมันก็หมายถึงว่าพฤหัสกับราหูเป็นดาวคู่ หารนะครับมันไม่สามารถได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับสมมติว่าเราปลูกข้าวเนี่ยหนึ่งไร่ เราน่าจะได้ผลผลิตสมมติว่ามันจะเป็นถุงกระสอบใช่ไหมครับ เอาสมมตินะพ่อแม่ผมเนี่ย ปล่อยที่นาให้ให้เขาทำแล้วเราก็จะได้ข้าวฟรีนะครับก็คือพูดง่ายๆเขายืมที่รู้ไหมว่าฮอตมากเลยใครๆก็อยากทำจนแบบไม่มีที่ให้ทำอ่ะอืมนะครับ สมมติว่าได้ประมาณสิบกระสอบ แล้วพอมีดาวเสาร์กับพฤหัสดาวเสาร์กับดาวราหูเนี่ยแปลว่าเราจะต้องแบ่งข้าวออกไปไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยบางทีอาจจะแบบอ่ะชื้นแฉะ เปียกตอนฝนตกอะไรเงี้ยครับก็กลายเป็นว่ามันก็ได้เงินไม่ได้เต็ม เข้าใจอย่างสมมติว่าอาขายได้ทั้งหมดได้ได้ได้หมื่นหนึ่ง แต่ว่าฝนตกเสียไปสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็นว่าไม่ได้แค่แปดถุงนี้ครับกลายเป็นว่าได้ได้ไม่เต็มเนื้อเต็มหน่วยเห็นหรือยังอืมประมาณนี้ ทีนี้นะครับ มรณะแล้วต่อไปเป็นลาภะ ลาภะมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยไม่แน่นอนก็แปลว่า โชคลาภของเราอะมักมาไม่เสถียรก็บอกแล้วว่าเล่นหวยเลยเบอร์เนี่ยจะยากหน่อยเพราะว่าโชคลาภของเราอะมาไม่ประติดประต่อ นะครับอ่า เพราะว่าดาวพฤหัสบดีมีการเปลี่ยนแปลงนะครับจำไว้เลยว่าขนาดในทักษะนะครับเออ พฤหัสกับจันทร์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยถ้าอายุตกลงเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เมื่อปีที่แล้วผมก็ตกพฤหัสเนาะก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแปลงแล้วดีถ้าไม่เปลี่ยนแปลงแล้วสิมีปัญหานะครับก็ก็คือตรงจุดนั้นด้วยมีเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะครับ ก็ต้องเข้าใจด้วยจุดนี้นะเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยมันเป็นดาวที่หมายถึงว่ามันเป็นราศีปลายธาตุนี่ไงมีการเปลี่ยนแปลงบ่อย ก็แปลว่าดังนั้นเนี่ย ตัวเราเองอ่ะนะครับทุกทุกราศีนะอ่ะจะต้องเตรียมรับพฤหัสให้ดีเพราะพฤหัสบดีมักจะมาแบบไม่แน่นอนเดี๋ยวได้เดี๋ยวเสียเดี๋ยวให้เดี๋ยวไม่ให้อ่าประมาณนี้ดังนั้นโชคลาภจึงหมายถึงได้บ้างไม่ได้บ้างก็หมายถึงแบบครึ่งครึ่งเหมือนกันอะไรแบบนี้ครับเลยทำให้เราไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับแต่ลาภะมาจากเจริญการเงินก็หมายถึงว่าคนราศีกุมลัคนากุมมักจะรวยได้ แบบมีลาภเป็นเงินนะก็คือความรวยนั่นแหละนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าขยันถูกที่ถูกเวลาเนี่ยก็มักจะ รวยง่ายอ่าเป็นคนรวยง่ายครับ ประมาณนี้แต่เราต้องดูในพื้นดวงด้วยว่าดาวพฤหัสบดีเด่นไหม ถ้าดาวพฤหัสบดีไม่เด่นแปลว่ามันก็ยากนะไม่ได้ง่ายแต่ว่าก็รวยไปรวยได้นะแต่ว่ามันต้องใช้เวลามากเลย คือพูดง่ายๆว่าแบบ เหมือนแบบหลายๆคนอะสตีฟจ็อบส์ผู้พัน เค เอฟ ซี อะไรเงี้ยครับรวยตอนแก่กันทั้งนั้นน่ะพูดง่ายคือพูดง่ายว่าก่อนวาระสุดท้ายเลยคือแก่หัวงอกแล้วอะถึงจะ รวยอะถึงจะมีคนรู้จักอะอะไรแบบนี้ครับเข้าใจหรือยังนะมันแปลว่ามันอาจจะต้องใช้เวลายาวนาน เข้าใจหรือยังหลังวัยกลางคนอีกวัยกลางคนยังว่าช้าแล้วนะอืม แต่แบบถึงหลังเกษียณเลยอะพูดง่ายอืมนะครับ ก็โอเคหลังเกษียณก็ดีกว่าไม่ไม่มีไงถูกป่ะครับอ่าขอขอขึ้นชื่อว่าชาตินี้ยังได้รวยสักครั้งหนึ่งก็โอเคอย่างน้อยก็ให้เป็นมรดกลูกหลานไป คือแต่ว่ามันมันมันก็ไม่สุดนะเนาะเพราะว่าถ้าเปิดเราได้แต่ อ่าแต่ถ้าได้แต่วัยรุ่นไม่ดีครับได้แต่เด็กไม่ดีเพราะมันก็ล้างผ่านกันไปหมดบอกเลยเพราะตอนเด็กอ่ะเรายังไม่มีวุฒิภาวะที่จะใช้ ต้องการใช้เงิน ยังเหมือนจะเก็บให้แม่เก็บให้อันนี้จะดีหน่อยนะครับเหมือนดาราเนี่ยเขาจะไม่เก็บเงินเองเขาจะให้พ่อแม่เก็บให้เพราะว่าพอได้มาเยอะปุ๊บก็ใช้เยอะครับอืมมันก็แล้วแต่คนคุณสังเกตได้เลยครับถ้ามีแม่ประกบเนี่ยมีแม่เก็บเงินให้อ่ะจะมีเงินเยอะแต่ถ้าเผื่อใช้เองได้เองก็มักจะมีการสูญเสียการเงินอยู่บ่อยครั้งครับอืมสังเกตดูได้เลยมักจะเก็บเงินไม่อยู่บางคนเนี่ยทำงานมาทั้งชีวิตเนี่ย ดารานะครับสุดท้ายไม่เหลือเงินเก็บมันแปลกประหลาดไหมล่ะอืม มันมันต้องมีสิเพราะว่าได้เงินค่าตัวไม่ธรรมดานะรายได้ของดาราเนี่ยนะครับถูกป่ะอ่าดังนั้นเนี่ย ก็ดูได้เลยว่าใครแบบ เก็บได้ไม่เก็บได้อะไรแบบเนี้ยเออก็ต้องดูตรงจุดนี้ตัวคุณเองก็เช่นเดียวกันนะครับอ่าอย่าอย่ามัวแต่ใช้จ่ายเก่งเพราะคนราศีกุมเนี่ยมักจะลุ่มหลงนะครับอย่างผมเนี่ยผมกล้าพูดเลยผมเป็นคนที่แบบช้อปปิ้งเก่งมากนะครับ อ่ามีร้านหนึ่งก็หมดได้วันเดียวได้เพราะว่าแล้วก็สั่งสั่งสั่งชี้ชี้ชี้ไงไม่ยากใช่ไหมครับอืม แต่ว่าหาเงินสิมันไม่ได้ง่ายเหมือนอย่างนั้นดังนั้นเนี่ยผมเป็นคนช้อปปิ้งเก่งก็จริงแต่ผมจะกันเงินไว้ก่อนเลยอ่าเงินนี้เป็นเงินที่แบบเก็บนะเก็บลืมนะอย่ามาใช้นะอะไรเงี้ยผมจะเป็นคนแบบนี้ไว้อยู่แต่ว่าผมก็แบบเออพอมีเท่าไหร่ก็คือช็อปเลย นะครับประมาณนี้แต่เป็นคนที่ พอมาดูเงินอุ๊ยใกล้หมดแล้วอันนี้ก็จะหยุดเนี่ยคุณต้องรู้จักสังเกตตัวเองด้วยว่าเงินเหลือเท่าไหร่แล้วต้องตอกย้ำตัวเองทุกครั้งอ่ะอันนี้ยังไม่จำเป็นอย่าเอาไว้ซื้อคราวหน้านะเดี๋ยวได้เงินมาค่อยซื้อต้องบอกตัวเองแบบนี้นะครับมันจะได้เก็บเงินอยู่เนาะโอเคการเงินของเราเนี่ยต้องเป็นแบบนี้วางแผนดีๆสามารถจำคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ